ยัง คือ calibrate มี 2 ตัว อันนี้คือ calibrate 3แกน 3 แกนจริงมันเซตมาแล้ว เราต้องการเลเวลในแกนเดียว คือให้มันไม่ซ้ายไปไม่ขวา
อันนี้โหมด setting ใช่ไหมครับ
ใช่ มันเหมือน multi อ่ะ แต่มันมีอันนี้เมนูเนี้ยเพิ่มขึ้นมา กด แล้วก็อยู่เฉยๆสักพัก complete เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาเช็คดูที่นี่ มันได้แล้ว ทีนี้ก็มา calibrate กลับไปที่ Initial Setup ใหม่ Compass ทำแล้วก็เป็น Radio Calibration เหมือน multi ก็โยกทุกอัน Switch Mode
ถูกไหม
พอได้หมดปุ๊บ ก็ ปิด เสร็จแล้วเราก็มาเซตที่
เก้าอี้
Flight Mode
โซดา
เลเวลเสร็จแล้ว อันนี้เอาออกได้แต่จับไว้ระวังมอเตอร์หมุน
เออมีคนจับอยู่พี่ นั่นไง
ไม่ให้นักเรียนจับไว้อ๋อแบตยังไม่ต้องออกนะอาจารย์
ครับ ให้ทำอะไร
ไม่แค่ แต่ว่าเราถอดใบพัดแล้วไม่เป็นไร
ถอดพาแล้ว
ไม่เป็นไรแม่วางเลยวางไม่เป็นไร
วางไว้
ทีนี้ต่อมาก็ มา flight mode เราต้องการให้อยู่บนสุดเป็น manual แก้
อ๋อเหมือนอันนี้เลย
เหมือนกัน คือเราใช้โปรแกรมเดียวกันมันง่ายที่สุดแล้ว
อ๋อมองไม่ค่อยเห็น
เป็น manual เสร็จแล้วเพื่อที่จะเช็คได้เนี่ย เราต้องมีโหมด FBWA อันหนึ่ง เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็ให้มันเข้า
ให้ถ่ายชัดๆนะเดี๋ยวให้ทางไกลที่มันช่วยข้อมูลนี้ด้วย
มันไม่ชัดหรอกจัน
แต่อันเนี้ยมันล็อกไว้ต้อง reverse channel เนี้ยให้ธรรมดาเป็น
ให้พอรู้เรื่องไหม
manual แล้วสุดท้ายเป็นอันนี้
ฮะ
เข้าใจเปล่า คือเนี้ย อันเนี้ยมันล็อกไว้เปลี่ยนไม่ได้ แปลว่าปกติต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
เราไป reverse ที่
อ๋อแม่นนย้ายไม่ ได้
reverse channel 8
นี่ช่อง8มันล็อกใช่ไหม reverse
ใช่ครับ
ไป
reverse เฉยๆเลยครับอาจารย์
นี่ช่องแปด
channel 8
เข้ายัง ในนี่ใช่ไหม
ไม่อาจารย์ยังไม่ได้กดโอเคเปล่า
กดแล้วเรียบร้อยแล้ว reverse แล้ว มันขยับแล้ว
จับยังฮะอ๋อได้โอเค
ถูกไหม
อ่ะ
อยู่บนเป็นแมนนวล
โอเค
ถูกไหม
อ่ะทีนี้อันนี้เป็น manual
ลอง
อันกลางก็ให้เป็น FWA
เออ
อันสุดท้ายให้เข้า auto
FWA ใช้สองช่องนี้
เราดูจากอันนี้ดูฟ้าๆนี่เห็นป่ะ
มันเลื่อนไปอันไหนก็อันนั้น
มันเลื่อนไปไหนก็คืออันนั้น เสร็จแล้วให้เช็คอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้ค่าความถี่มันวิ่งเลขตัวเนี้ย ถ้ามันโดดดึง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 เนี่ยต้องไปตั้งค่า ถ้ามันไม่โดดไม่ต้องตั้ง อันนี้ manual FWA อันนี้ต้องเป็น auto auto แล้วก็ save complete มาเลือก fail safe มันก็เตือน fail safe ของคันเร่งเนี่ย วิธีเช็คก็คือ ปิด
ปิดวิทยุ
วิทยุ เนี่ยคันเร่งเห็น Channel 3ไหม มันเหลือ 968 ก็มาตั้งนี้ให้เป็น 9 ให้มากกว่า ก็คือถ้ามันต่ำกว่าค่านี้มันจะเข้า ไอ้ตรงนี้แหละ มันจะวิ่งเห็นไหมเราต้องให้เกินนะ
เพื่ออะไรอะพี่
ก็คือว่าอันเนี้ยถ้าต่ำกว่า 970 ถือเป็นว่าเป็น fail safe
Fail safe คือ
fail safe ก็คือว่าเราบินไปแล้วหลุดคลื่น
สัญญาณวิทยุหลุด
มันจะเข้าโหมด auto เห็นเข้า auto ไหม
อ๋อ
เข้า RTL
เปิดรีโมท
มันเข้า RTL ได้ไหม
เปิดรีโมท มันจะขึ้น เดี๋ยวมันจะกลับมา มันจะวนก่อนครับ บินวนก่อน เสร็จแล้วมันถึงจะบินกลับ
อ๋อบินวนที่ตรงที่มันหลุดนะ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะบินกลับ ทีนี้ fail safe รู้สึกว่าต้องตั้ง channel นะ
สวิตช์อีกหรือเปล่า
อ๋อ สวิตช์มันอยู่ที่ auto ไม่เป็นไร
ต้องไปตั้งสวิตช์ auto อีกไหม ที่ fail safe ของช่อง8
ที่ แป๊บหนึ่ง พอ
พอ fail safe พอมันหลุดใช่ไหม
ไม่มีใบ
ไม่ไปแล้วครับ
อ๋อตะกี้เรา calibrate ตอนที่เราลดไอ้นี่ไว้สุด
ถูก
ใช่ไหม ต้อง calibrate ใหม่ ต้อง calibrate ตอนนี้เป็นตอนนี้
calibrate speed ตอนนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดึงแบตก่อน
ถอดได้เลย ดึงแบตตอนนี้จะหลุดไหมล่ะ หรือเริ่มใหม่อีกที
เดี๋ยวเริ่มใหม่ได้
โอเค
ไอ้
ในวันนี้ครับ
เอานะ
คันเร่งต้องถูกก่อน
เอานะสุดละ
อ่าเนี่ย
ไม่ต่อ
เนี่ย
ถึงจะลงมาสู่
เข้า
ลงเลยครับ
เข้าโปรแกรมเลยเข้าโปรแกรมเข้าไม่ได้
โปรแกรม
มันไม่เข้า
manual ก่อนครับ manual นะฮะ manual แล้ว
ยัง นี่ manual ยัง
manual แล้ว
ฝั่งนี้ manual นะ
manual ฮะ
ไอ้คิด เดี๋ยว ถอด อีกที
อ๋อ
ไม่เข้านี่เข้าโปรแกรม
อ๋องั้นเรา calibrate ใหม่ calibrate คันเร่งใหม่แต่แรก ดีกว่า
เริ่มต้นที่ calibrate เขาเลยไง
ต่อไป calibrate คันเร่งใหม่ เดี๋ยวมันเข้าโปรแกรมแล้วเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวแป๊บนึง เอาให้มันเป็นค่าเดิมก่อน
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน คนที่ช่วยใช้เงิน400,000
เสร็จแล้วเดี๋ยวมอเตอร์มันจะหมุนนะไม่เป็นไร เราจะ calibrate นี่ใหม่
ต้องดู